นาดินเปรี้ยวดินเค็ม นาขุดตักหน้าดิน นาที่หว่านข้าวไม่ขึ้น หว่านขึ้นแล้วทยอยตายต้น ข้าวไม่ยอมกินปุ๋ย ไม่ยอมแตกกอ นี่ก็เป็นนาอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นนาทำยากครับ เคยเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลามาก่อน เป็นนาของพี่เอกอยู่สามแยกวัดองครักษ์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นาแปลงนี้เคยให้ลุงแหลมและเสนามาแก้ปัญหามาก่อน แล้วก็ได้ผลผลิตดีมาเป็นลำดับ ได้ข้าวเกินไร่เกินนามาสองรุ่นติดต่อกันแล้วนะครับ มารุ่นนี้ เห็นท่าจะไม่ดี เลยให้ลุงแหลมมาดูใหม่ครับ เพราะว่ามีที่ดินข้างๆ ซึ่งเป็นบ่อขุดใหม่ แล้วเอาน้ำ เปรี้ยวจัดเข้ามาทิ้งในแปลงนี้ครับ แปลงนี้เป็นนาทำยากอยู่แล้ว เป็นนาขุดตักหน้าดินที่มีปัญหาดินเค็ม มีปัญหาดินเปรี้ยว เป็นประจำ เป็นปัญหา เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีน้ำเปรี้ยวจัดมาเข้าทุ่งเข้าแปลงอีก อาการเป็นอย่างไร วิธีการของลุงแหลมนเสนา สูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตแก้ยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับ นาของพี่เอกเนี่ยเป็นนาบ่อดิน มีความเค็มสะสมอยู่ท้ายนาครับ และเป็นนาดินเปรี้ยว เปรี้ยวจัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ลุงแหลมมาเห็นครั้งแรกมาแก้ปัญหาเอาตอนที่หว่านข้าวไปแล้ว แล้วข้าวทยอยตายต้น ทยอยแห้งตาย ซึ่งมีพิษมาจากความเค็มเกลือที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันขึ้นมาบนหน้าดิน เกลือขึ้นมาตอนหน้าดินแห้ง หลังจากคุมเลนไปแล้วเราปล่อยให้ดินแห้งเพื่อจะคุมค่าเกลือขึ้นมาตอนนี้ครับ ผนวกกับนาตักหน้าดินดินมันจะแตกระแหงไว เพราะดินมันกระด้าง ดินมันแข็ง และก็แตกระแหงลึก ดินชั้นลึกนี่แหละ ซึ่งมีพิษเปรี้ยวพิษเค็มรออยู่แล้ว พอเราขึ้นน้ำจะใส่ปุ๋ย เราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำก็จะลงไปในระแหงระแหงลึกอะที่มีพิษนะครับ ก็จะไปละลายเอาดินเปรี้ยวจัดเอ่อเค็มขึ้นมาด้วย พอเวลามาใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ปุ๋ยเป็นประเภทเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ข้าวจะไม่กินปุ๋ย พิษเนี่ยจากใต้ดินก็ขึ้นมาสู่หน้าดินผิวดิน ขึ้นมาได้สองทางสองกรณีนะครับ ก็คือขึ้นมาตรงๆเลยตอนดินแห้ง ระหว่างคุมเลนไปหาคุมค่า และขึ้นมาตอนที่เรา ขึ้นน้ำจะใส่ปุ๋ย น้ำก็จะไปละลายพิษลงไปในหัวละแหงเนี่ยไปละลายพิษขึ้นมา ทำให้พิษขึ้นมาสองครั้งครับ ครั้งแรก อตอนคุมเลนไปหาคุมค่าครั้งที่สองคือตอนขึ้นน้ำจะใส่ปุ๋ยนี่คือลักษณะอาการของนาดินเปรี้ยวดินเค็มนาดินกระด้างนาใช้น้ำบาดาล รวมทั้งนาดินเสียดินเน่าด้วย เมื่อดินเค็มเมื่อดินเปรี้ยว แล้วก็ออกซิเจนในดินต่ำ ดินก็เน่าเสียเพราะมีสารพิษสารเคมีปนเปื้อนเข้ามาในนาเรานะครับก็หลายๆคนก็จะมีลักษณะอาการเหมือนนาพี่เอกนี้ครับ ใครมีลักษณะอาการแบบนี้ลุงแหลมมีวิธีแก้ไขปัญหาให้นะครับคือปิดหน้าดินอย่าให้เปรี้ยวขึ้นเค็มขึ้นด้วยสูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิต ดังต่อไปนี้ครับ เมื่อรู้ว่านาเรามีพิษเปรี้ยวเค็มตกค้างพยายามล้างให้ออกก่อนนะครับถ่ายน้ำให้ได้ก่อนเพื่อเราจะได้ปรุงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าใครถ่ายไม่ออกล้างไม่ได้ เราต้องใช้วิธีการฟอกดินล้างพิษก่อนเราจะใช้สองตัวช่วยที่ลุงแหลมมีอยู่นะครับ เอามาหยดหรือเอามาฉีดพ่นตอนย่ำเทือกครับด้วย ชุดฟอกดินล้างพิษมีไอรินฮิวเมตและเอนไซม์ไอรินนะครับมีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดเล็กก็ได้สิบไร่ชุดใหญ่ก็ได้ยี่สิบไร่นะครับ เราก็หยดย่ำเทือก ตามขั้นตอนการทำนาตามปกติเพราะเราต้องการให้ ชุดฟอกดินล้างพิษเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับดิน มาล้างพิษที่ตกค้างอยู่ในดินมากินเปรี้ยวกินเค็มมาสร้างกระบวนการย่อยสลายดินมาเสริมสร้างอินทรีย์วัตถุในดินเตรียมที่จะหว่านเมล็ดข้าวลงไปนะครับ เปรี้ยวเค็มเน่าใช้วิธีการนี้นะครับนาในเมืองนาที่มีสารพิษตกค้างนาที่หว่านข้าวไม่ขึ้นนาที่มีปัญหาข้าวตายต้นเป็นประจำเนี่ยใช้สูตรนี้ปรุงไปก่อนนะครับเราจะไม่รอให้หว่านข้าวไปแล้วค่อยมาปรุงแต่เราจะปรุงไปตั้งแต่ตอนทำเทือกเลยนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่สองอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องปิดหน้าดินเอาไว้อย่าให้เกลือขึ้นอย่าให้เปรี้ยวขึ้นให้ได้เพราะว่ามันขึ้นมาสองขยัก การปิดหน้าดินหน้าเทือกเนี่ยเราจะได้ประโยชน์มหาศาลเลยตัวนี้เนี่ยหลายคนคาดไม่ถึงว่ามันดียังไงนะครับ ชุดอุ้มดินอุ้มน้ำอุ้มรากเราบวกฉีดไปกับสารเคมีคุมเลนเพื่ออะไรเพื่อให้ดินมันฉ่ำเพื่ออะไรเพื่อปรุงหน่อข้าวให้เจริญเติบโตได้ให้ให้แทงรากได้ในขณะที่พิษยังมีอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อให้โครงสร้างดินโครงสร้างหน้าดินมันดีรากที่กำลังจะแทงลงไปเนี่ยมันแทงลงได้ง่ายนะครับ ดินฉ่ำดินดีรากดี อ่าละแหงที่แตกก็แตกยาก แตกไม่ลึกเหมือนกับที่เคยเป็น สามวันสี่วันห้าวันดินเริ่มแตกละแหงแต่ว่ามันแตกไม่ลึกครับถ้าเราไม่ฉีดตัวอุ้มดินอุ้มน้ำอุ้มรากปิดหน้าดินเอาไว้เนี่ยละแหงมันจะแตกลึกมากเลยครับลึกไปเกินชั้นที่เราตีดินไปนะครับบางคนแตกลึกเป็นฟุตเลยก็มีนั่นแหละคือพิษที่เตรียมที่จะขึ้นมาตอนที่เราขึ้นน้ำใส่ปุ๋ย ปิดหน้าดินไว้ให้ดินฉ่ำเข้าไว้ให้หน่อเรามีความชื้นในดินให้หน่อมันแทงได้พ้นขีดอันตรายให้หน่อมันสวยให้ต้นมันสวยและก็ปิดหน้าดินไม่ให้ระแหงแตกลึกไปหาชั้นพิษ อ่านี่คือทำขั้นตอนนี้เราจะได้สองเรื่องใหญ่ๆคือพิษจะไม่ขึ้นมาในขณะที่ข้าวยังเล็กและพิษจะไม่ขึ้นมาในขณะที่ข้าวจะขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยในระยะแตกกอ นี่คือสูตรที่ปลอดภัยแล้วสำหรับข้าวเล็กนะครับ ส่วนการหว่านปุ๋ยเราจะใช้สูตรไหน เราจะใช้แบบใดเรามาดูพิษเปรี้ยวพิษเค็มที่มันตกค้างสะสมและก็วัดค่าดินเพื่อปรุงสูตรต่อไปครับ นาแปลงที่มีพิษเหมือนกับพี่เอกนี้ ใช้วิธีการนี้นะครับตายเปรี้ยวตายเค็มนาขุดตักหน้าดินนาปลายน้ำปลายนาที่ข้าวหวานไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยกินปุ๋ยไม่ค่อยโตไม่ค่อยแตกกอใช้สูตรนี้ไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อย่ารอให้เป็นแล้วมาแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน ฟอกดินล้างพิษ อุ้มดินอุ้มน้ำอุ้มราก สองวิธีการ สองขั้นตอนนี้ ช่วยพี่น้องได้เยอะครับเหมือนกับนาพี่เอกนี้ซึ่งได้ผลผลิตดีมาแล้ว วันนี้พิษมาใหม่ เราต้องปรุงใหม่ครับ นาเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เพราะฉะนั้น อย่าไว้วางใจเด็ดขาดลุงแหลมนาเสนา พร้อมลงพื้นที่แก้ไขให้พี่น้องครับ ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตดินดี ก็มีตัง ลุงแหลมนาเสนา รับประกันคุณภาพรับประกันความพอใจอีกแล้วครับพี่น้องครับ